มาเบิ่งบรรยากาศนะครับของการลงปลาอยู่บ้านหนองปอตำบลน้ำอ้อมอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรครับ โอ้นี่พ่อใหญ่นี่เล่าหมานเลยนี่ กำลังพ่องามๆเลย ปลาอีหยังเนาะครับนี่ ปลาตะเพียนบ่ครับนี่หมานหมานหมาน นี่แหละครับพี่น้องครับเป็นบรรยากาศของการลงปลาอยู่บ้านหนองปอตำบลน้ำอ้อมอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธร โอ้ทั้งนี้ได้หลายครับทั้งนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งกันทั้งพี่ อืม โอ้ปลาหยังครับตัวใหญ่ๆนั่นครับ ปลาจีนบ่ อืมได้หลายแล้วบ่ครับในถัง โอ้ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่หมานหมานนะครับพี่น้องครับ ถือถือหลายตัวเลยเนาะบาทนี่เนาะ โอ้พุ่นน่ะสี่ตัวห้าตัวเลยหมานหมานเลยหมานหมานครับพี่น้องครับ